สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่ แซด ดอท คอม กันหน่อย วันนี้จะสอนการแลกของรางวัลจาก แซด ดอท คอม เป็นของรางวัลอย่างอื่น ที่แรกก็ตั้งใจว่าจะแลกเข้า True Money เอ่อผ่านแอปชมชอบ แต่เผอิญว่าแอปชมชอบเขาปิดปรับปรุงระบบก็เลยไม่สามารถแลกได้ ถ้าจะแลกเข้า True Money Wallet โดยตรงจาก แซด ดอท คอม อ่ะ มันจะเสียค่าธรรมเนียมในการแลกอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนตัวพี่แอบเสียดายนะคะ ส่วนตัวนุชแอบเสียดายคะแนน หรือแอบเสียดายจำนวนเงินที่โดนหักค่าธรรมเนียมไปนิดนึงก็เลยไม่ได้แลก เดี๋ยววันนี้จะสอนการแลกของรางวัลเป็น e-voucher ให้ ซึ่งวันนี้จะแลกเป็น e-voucher ของ Tesco Lotus ห้าร้อย บาท นี่ค่ะ วันนี้จะแลกของรางวัลอันนี้ ส่วนถ้าใครที่อยากสมัครนะคะ สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ส่วนแบบสอบถามจะอยู่ตรงนี้ อ่า แบบสอบถามเราจะอยู่ตรงนี้ เราก็กดเข้าไป ส่วนในหน้านี้จะเป็นหน้าแรกเกี่ยวกับประวัติการแลกของรางวัล แล้วก็ประวัติการทำแบบสอบถามจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปแลกของรางวัลนะคะ ในการแลกของรางวัลจาก แซด ดอท คอม จะอยู่ตรงเมนู Redeem เมนูที่สาม เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เราเลือกรางวัลที่เราอยากจะแลก คะแนนจะอยู่ด้านล่าง นี่คะแนนจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือคะแนน และนี่คือของรางวัล ประมาณนี้เราก็เลือกเข้าไป ของนุ่นมี สองพันหกร้อย เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ก็จะแลกอันนี้ดีกว่า นี่นี่ voucher ของ Tesco Lotus ห้าร้อย บาท ซึ่งจะใช้คะแนนอยู่ที่ สองพัน คะแนน เนี่ยค่ะ จะใช้คะแนนอยู่ที่ สองพัน คะแนน วิธีการแลกก็คือให้เรากดเข้าไป พอเรากดเข้ามาเสร็จ อ่ะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึง เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึง เสร็จแล้วให้เราเลือกคะแนนนะคะ เอ่อ เมื่อกี้อะไรนะ Lotus ใช่ไหม Tesco Lotus ห้าร้อย บาท อ่ะ เลือกดีๆนะคะ ของรางวัลเขาเยอะ อ่ะ เลือกให้มันถูกต้อง ตรวจสอบนิดนึง Lotus e-voucher ห้าร้อย บาท สองพัน คะแนน โอเค กดที่ยืนยัน พอเรากดที่ยืนยันเสร็จเขาจะให้เรายืนยันตัวตน ขั้นตอนการยืนยันตัวตนก็คือยืนยันด้วยเบอร์มือถือที่เราได้ทำการกดสมัคร เสร็จแล้วกดที่ขอรับ โอ ที พี เบอร์ของเราจะผูกเองอัตโนมัตินะคะ หลังจากที่เราแลกของรางวัลในครั้งแรกไป อ่า โอ ที พี เราเข้าแล้ว โอ ที พี ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ขอดู โอ ที พี แป๊บหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ห้า อ่ะ ได้ โอ ที พี แล้ว ขั้นตอนถัดไปก็กดที่ยืนยัน แลกเปลี่ยนคะแนนสมบูรณ์ เราได้รับคะแนน เอาไม่ใช่ได้รับคะแนนสิ ยืนยันการแลกของรางวัล e-voucher สองพัน คะแนน ตรงนี้ เราก็กดยืนยันอีกรอบหนึ่ง คะแนนของเราลดแล้ว แล้วก็เขาขึ้นว่าการแลกเปลี่ยนคะแนนสมบูรณ์ การแลกของรางวัลของ แซด ดอท คอม ก็จะประมาณนี้ เออ เดี๋ยวดูประวัติตรงนี้แป๊บหนึ่ง คือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดของรางวัลที่เราแลกไปอ่ะ ก็ ก็จะได้อยู่ประมาณวันศุกร์ วันศุกร์ เพราะว่าถ้าเราแลกของรางวัลอย่างอื่นน่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ Voucher Lotus สถานะคือกำลังดำเนินการ ก็รอแล้วกัน รอ รอวันศุกร์นะ รอวันศุกร์เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกรอบนึง คลิปมันอาจจะไม่ได้ลงวันศุกร์ก็ได้ แต่ว่าเขาจะจ่ายของรางวัลทุกวันศุกร์นะคะ สำหรับ แซด ดอท คอม ตัวนี้ ใครอยากสมัครก็สามารถกดสมัครได้ ใครยังไม่ชัวร์ไม่แน่ใจก็รอการอัปเดตในคลิปหน้าละกัน ส่วนคลิปนี้วิธีการแลกของรางวัลก็จะประมาณนี้ การแลกของรางวัลไม่ว่าจะเป็นการแลกเข้าของรางวัลเข้า True Money Wallet หรือการแลกของรางวัลเข้าอย่างอื่น การแลกของรางวัลจะเหมือนกัน ก็แลกตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคนที่อยากแลกของรางวัลอย่างอื่น ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตของรางวัลจาก Tesco Lotus ให้ดูนะคะว่ามันได้ยังไงแล้วเราจะต้องใช้ยังไง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับ แซด ดอท คอม ใครมีคำถามอะไรสามารถทักเข้าไปที่ไลน์เพื่อสอบถามได้ ย้ำนะคะว่าทักไปเพื่อสอบถามเท่านั้น ใครอยาก เอ่อรู้อะไรถามได้ ใครทักไปเพื่อขอเครดิตขอ wallet พี่ขออนุญาตบล็อกนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการสอนการแลกของรางวัลของ แซด ดอท คอม ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ